สวัสดีค่ะนักศึกษาพอดีได้รับคำถามนะคะที่น่าสนใจก็เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยช่วงนี้นะคะจริงๆอยากจะให้ ทุกท่านนะคะ คอยจับตามองเกี่ยวกับนโยบายนะคะตามที่เราเคยคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเรื่องของนโยบายของประธานาธิบดีใหม่นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือทรัมป์นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้มีพูดสั้นๆนะคะเกี่ยวกับตอนที่ได้รับเชิญจากธนาคารกรุงเทพไปแล้วก็ตอนนี้ทางธนาคารกรุงเทพนะคะก็มีการให้ความรู้ความเข้าใจนะคะกับสังคมซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้านะคะแล้วก็เรื่องของนโยบายใหม่ของประธานาธิบดีทรัมป์อยากให้นักศึกษาก็ติดตามนะคะแล้วก็รวมถึงกูรูทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้ออกมาช่วงนี้แล้วก็พร้อมกับวิเคราะห์ด้วยตนเองนะคะโดยใช้นโยบายของทั้งประธานาธิบดีแล้วก็ประเทศอื่นๆนะคะที่มีการตอบโต้หรือแม้แต่ประเทศอื่นๆและประเทศไทยด้วยนะคะว่าเราควรจะ วางกลยุทธ์ยังไงนะคะควรจะใช้ทฤษฎีอะไร มาประกอบนะคะทีนี้ก็กลับมาที่เรื่องของเราก็อยากจะพูดสั้นๆเพราะว่าตอนช่วงนี้นะคะทุกคนก็คงจะเรียนหนักนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ยังมีคลาสเยอะแยะวันนี้ก็เพิ่งเลิกนะคะนักศึกษาตั้งใจเรียนมากยัง fresh อยู่เลยนะคะวันนี้เรียนกันหลายๆชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะเลิกต้องเกือบ6โมงด้วยซ้ำอันนี้ต้อง ขอบอกว่าชื่นชมมากๆนะคะยังไม่มาถึงเข้าเรื่องสักทีเข้าเรื่องก็คือสรุปนะคะ ส่วนตัวมองว่าช่วงนี้จะเข้มข้นแต่เหมือนเดิม ยังไม่คิดว่าทางทรัมป์เนี่ยจะ aggressive แบบ 100% ตามที่เคย พูดสัญญาเอาไว้ก่อนล่วงหน้านี้นะคะคือเขาคงจะพยายามในช่วงแรกแต่จะมีการหย่อนลง บ้างนะคะเป็นบางส่วนนะคะต้องคอยจับตานะคะแล้วก็เรื่องของสงครามก็เหมือนกันในส่วนตัวมองว่า จะช่วยให้เรื่องการมีสงครามของอิสราเอลแล้วก็ของรัสเซียเนี่ยเบาบางลงแต่เราก็ต้องคอยดูค่ะเรื่องของรถนะคะเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยที่ก่อนหน้านี้เรามีความกังวลนะคะในเรื่องของจีนที่เข้ามาค่อนข้างเยอะทีนี้การที่ทรัมป์เข้ามามันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คล้ายๆกระตุกนิดนึงนะคะซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยซึ่ง อยู่ตรงกลางนะคะไม่ได้เป็นกลุ่มที่เป็นเป้าหมายหลักเนี่ยนะคะก็มีเวลาเตรียมตัวหายใจหายคอเพิ่มขึ้นนะคะเช่นในเรื่องของรถยนต์สัญชาติจีนเนี่ยนะคะคือเขาได้เปรียบในหลายๆเรื่องอันนี้ต้องยอมรับแล้วเขาก็เก่งจริงๆแต่ว่าลองสังเกตไหมคะว่าค่ายรถยนต์ของทาง ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยตอนนี้จะเริ่มไหวตัวกันค่อนข้างหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโปรมีอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ รวมถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ช่วยกันนะคะแล้วก็ลองช่วยกันขบคิดก็คือ ปัญหาต่างๆที่เราเคยมีไม่ว่าจะปัญหาที่เกิดซ้ำๆนะคะปัญหาที่คิดว่ามีแน่นอนอย่างเนี้ยนะคะก็ให้กำลังใจรัฐบาลว่าน่าจะหาวิธีการนะคะเบาบางให้มันเบาบางแล้วก็หาวิธีแก้นะคะนอกเหนือไปจากสิ่งที่ทำอยู่แล้วถ้าอะไรที่มองไปแล้วว่ามันไม่ใช่นะคะก็เราต้องปรับนะคะแล้วก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะเพราะรู้สึกว่าบางปัญหาเนี่ยเราคงจะไม่เอ่ยเป็นเฉพาะก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคิดว่าทุกท่านคงจะทราบด้วยตาแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะคือก็คงจะพยายามระดมกันเยอะแล้วแต่ว่าถ้าอย่างไรก็ตามถ้ามันไม่ใช่เนี่ยเราก็ควรจะต้องปรับนะคะแล้วก็ถ้ามีเสียง ในการ ช่วยแนะนำอะไรต่างๆก็อาจจะลองไปพิจารณาดูว่า เหมาะสมแค่ไหนก็คงแล้วแต่นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ระวังก็คือเคยพูดก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าเรื่องของ เศรษฐกิจเนี่ยฐานรากนะคะซึ่งตอนนี้มีทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอะไรต่างๆเยอะแยะนะคะแล้วก็ เงินทุนบางกลุ่มเนี่ยซึ่งอันนี้กลุ่มที่เป็น ช่วงบนเราอาจจะไม่ต้องกังวลมากแต่กลุ่มฐานรากนะคะกลุ่มล่างอันนี้อาจจะต้องระวังนะคะเพราะว่ามันก็จะมีแกปค่อนข้างเยอะนะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่วนทฤษฎีต่างๆทางด้านเศรษฐศาสตร์และก็เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเนี่ยนะคะเราก็ได้พูดมาทั้งในคลาสด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยมาพูดเป็น ครั้งๆไปก็แล้วกันนะคะเพื่อที่จะได้ไม่หนักเกินไปนะคะแล้วก็จะได้สนุกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะโพสต์ของเก่านะคะ ให้ดูข้างล่างนะคะแล้วก็ส่วนหนังสือแล้วก็ตำราที่สนใจก็อาจจะโพสต์ให้ดูด้วยข้างล่างนะคะก็ Happy Weekend ค่ะแล้วก็เราจับตามองดูนะคะคิดว่าปีนี้อาจจะไม่ได้แย่จนเกินไปค่ะเพราะว่ามันก็จะมีการถ่วงดุลนะคะแล้วก็ให้เราจับสังเกตดีๆแล้วก็น่าจะไปรอดนะคะสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยสู้ๆค่ะก็ให้กำลังใจทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ